ตอนนี้คือการรอครับ รอน้องท่อน เอาเลยเอาแล้วเอาช่อนละช่อนละช่อน
เอาโอ้โหได้เว้ยได้โอ้โห
โอ้ยโอ้ยนี่
ตอนนี้เรา สันฉลาม
สันฉลามแม่มาดูปลาก่อนว่ามันมีไหม
ดูปลา ได้แล้ว
เอาหนูเลยโอ้วิ่งสู้โอ้ย
ขึ้นเลย
โอ้ยนี่ครับ แน่ครับโอ้ย
ยกโลครับ
โลโก้ครับ นี่ครับสันมาแล้ว นี่ครับตัวนี้หนักครับใหญ่อยู่
ลูกปลา
นี่ครับ
ครับ
นี่พาปลามาตามลูกครับผม ใสสวยครับ
ไอ้ด้วยดิ
โอ้ยไซส์ใหญ่เลย
ใหญ่ด้วยดิ
โอ้ยไซส์ใหญ่ครับ นี่ฝั่งนี้ก็ใหญ่ครับ
ใหญ่จริง ใหญ่แล้ว
นี่ฝั่งนี้ก็ใหญ่ครับ กินครับฝั่งนี้เอา โอ้ยคนละตัว โอ้ยคนละตัวครับ
เอาละครับ
นี่ครับปลาอะไรครับไต่
ตกปลาทูลังนะฮะตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
ผมปลาทูลัง ตัวใหญ่นะครับฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้
ใช่ครับ
นี่ครับโอ้โห
วันนี้มาออกเรือที่แสมสารนะครับ ก็วันนี้มาทีมงาน4คนนะครับ กับไตอีก1คนทั้งหมด5คนครับ ด้วยเรือประมาณนี้นะครับ
อ๋อเรือเล็กนี่นะ
เรือเล็กนี้ก็
พี่ไปได้แค่4 คน
ครับผมเราจะปลาตกแต่เช้าเลยครับ ก็จะกลับกันประมาณบ่ายๆเย็นๆนะครับ
ปลาก็จะได้แบบที่เจส่งมาให้เมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแบบว่าแบบนั้นเลยที่เขาจะได้กัน
เห็นเขาว่าเยอะนะครับผมก็เลยมาลองกับ ทีมเก่งร้อยเบ็ดนะครับผม
ใช่ว่าจะได้กันไหมเดี๋ยวรอไต่มาก่อนเดี๋ยวไต่มาเดี๋ยวไปแนะนำดูให้แนะนำไต่กันแล้วเราไต่เข้าไป
นะครับ
โอเคครับเก่งวันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
นี่เตรียมมาเต็มที่เลยนะทุกอย่าง อุปกรณ์มีครบครับวันนี้เราได้ปลาเยอะอยู่ วันนี้ปลาอะไรครับที่ตั้งใจจะเอาวันนี้
โอคูม่ามาจัดการ
ปลาอินทรีกับปลาช่อนทะเลครับ
ปลาอินทรีกับช่อนทะเลนะก็จะลองล่าดู
แล้วไปได้ช่อนทะเล
แบบนนท์ครับเหมือนเดิม วันนี้สถานการณ์ว่าเป็นไงครับ
กูไม่รู้กูจะพูดแล้วเนี่ยเจ๋งก็นั่งร้องอยู่ ทีมกระจอกนะสองคนนอนคนเจ็บนะเนี่ย ใส่เสื้อทีม
ไม่มั่นใจอุปกรณ์ไหมครับ
ก็เดี๋ยวผมแค่ยืมลอกเก่งไป หนึ่งอันใหญ่หน่อยเพราะว่าเผื่อ ปลาใหญ่กินจะ ลอกระเบิดแน่นอนครับคันนี้โอ้แล้วตกปลาเล็กจริง
ปกติพี่เคยออกทะเลบ้างไหมเนี่ย
ๆก็เคยออกไปครั้งเดียวครับ แต่ว่าไม่ได้ตกปลาครับตกหมึก
อ๋อนี่เป็นคือแบบ
รอบนี้คือเขาพาไปตกปลาทะเล
อะไรคือออกไปลึกอยู่นะ
ก็คิดว่าถ้าได้ตัวใหญ่ก็น่าจะ
ติดใจแหละน่าจะมาอีก
น่าจะได้มาอีกครับรวมทีมครับ
คือตอนแรกนี้มาลองเชิงก่อนนะ
มาเปล่ารอบหน้าไม่เอาแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวลองดูรอบหน้าครับถ้ารอบนี้ปลากินดีแล้วได้ตัวใหญ่รอบหน้าผมก็จะมา
จะ มาล่าดูให้ดูเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ก็จะมาล่าให้ดูแล้วก็จะมารวมทีมกับเขานะครับ
นะ
จะมีทีมที่นักตกปลาด้วยกันนะครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้จะเป็นสายออกทะเลหน่อยคือจะให้เขาให้พาไปแบบ
ใช่ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปบริจาคอาหารปลากันหรือเปล่า
แนะนำเรา
<laughs> เพราะว่าแต่ละคนก็พูดการันตีมากเลย
แต่ผมกินยาแก้เมาเรียบร้อยนะ
แต่กินยาไปแล้วครับผมกินยาไปแล้วครับ
กินกันทุกคนแล้วครับเตรียมพร้อมทุกคนแล้ว
โอเค
นี่ก็มี
เอาอันนี้ตกปลาเล็กดีกว่าอันนั้นเอาอยู่
น้ำดื่ม
เอาเหรอ
ไออันนี้มึงเชื่อกูดิ
อันนี้ตกปลาเล็กเนี่ยนะ
ฮะ
อันนี้ตกปลาเล็ก
เออ
นี่ครับเป็นเรือที่เราจะออกไปทะเลวันนี้ครับผม ไปได้เยอะอยู่แต่ว่าเขารับแค่4 คนแล้วก็ไต่หนึ่งก็จะเป็น5 คนครับผม
ทำงานบ้านเนาะไม่ถามเพื่อนมึงว่า
โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับไต๋เต่าแล้วครับผม
ครับ
นี่ครับผมไต๋เต่า
เอาไว้ตรงไหนครับไหน
วางเลยครับตรงนั้นครับ
วันนี้เป็นไงพี่อากาศเป็นไงสวยไหมวันนี้
ไม่ดีฮะ
ไม่ดีเหรอ
คลื่นใหญ่ลมแรงครับ
คลื่นใหญ่ลมแรงนะ
เดี๋ยวรู้เรื่องฮะ
แต่รู้เรื่องอะ
2 เมตรมีแน่
2 เมตรมีแล้ว
2 เมตร
แต่เมื่อ
โอ้แล้วคนกินเบียร์จะเหลือแล้วครับ
ผมซื้อไปเฉยๆกันเหนียว
อ๋อ ไม่เชื่อหรอก
หัวไว้หัวไว้
เดี๋ยวให้ไปถึงก่อนเดี๋ยวมันปิว
คนดาวนะครับออกมาถึงที่หมายนะครับก็ขับมาประมาณ20 นาทีนะครับตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ ตกปลาทูกันนะครับผมว่าเป็นไงครับดูวันนี้จะได้ ใช้ทีเบอร์ 10นะครับ วันนี้ก็กอเป็ดขึ้นค่อนข้างแรงนิดนึงครับ
แรงมากผม
<laughs> ก็เดี๋ยวรอพี่เจ๋งเขาประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบต่อนะครับ ผมตอนนี้ก็ขึ้นกันหนักอยู่นะครับ
บนเนี่ยจะวิ่งสวนกันถ้าตัวล่างกินตัวบนกินมันวิ่งเข้าหากันเลยมันจะทำให้เราหนัก เดี๋ยวด้วย ลองดู
โอเคครับ
ยิ่งตะกัวใหญ่นะบังคับมันไม่ให้มันวิ่งมุ่ง
นี่เรามาถึงที่หมายที่ไต่พามาแล้วครับ ก็เดี๋ยวประกอบไปกันก่อน นี่ครับก็ตกปลาอยู่ครับนี่ครับพี่หนึ่งเมาไปแล้วครับผม นี่ครับบุคคลเมาเรือครับคนแรกครับไม่ถึงชั่วโมง
ยังไม่ทันลงเรือคุยเรื่องคลิปหน้าแล้ว
วางแผนกันอย่างดี
แล้วปลาแดงนี่เลย
นี่ครับเจ๋งได้แล้วครับปลาแดงขึ้นมาครับผม
เฮ้ยเจ๋งตัวใหญ่แล้วกันนะ
นี่ปลาแล้วครับ
ปลาแดง
เมื่อกี้ทำอะไรครับเมื่อกี้ทำอะไร
ตัวครับ
เมื่อกี้ให้อาหารปลา
เอาเยอะเยอะ
เอาผมนึกว่านึกว่าเขาดีขึ้นพี่
ทรมานเลยอะ
ลงมาเลยหลังนี้
นี่วันนี้เราได้ปลาขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ2 ตัวโอ้โหปลาแดงครับผม
ว่าน้ำมันแรง
ตอนนี้ก็ยัง สถานการณ์ยังนิ่งๆครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไต่เขาจะลงมือเองนะครับนี่กำลังประกอบเบ็ดอยู่ มาชิคด้านหลังก็
ไอ้เก่งเนี่ยทีมเราเนี่ย
ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ
กี่ไหม
ทีมเปิดปลา
ส่วนตอนนี้ครับพี่หนึ่งครับ
อ๋อ
เจ้าของช่องเราคือหลับไปแล้วครับผมอ้วกไป2 รอบครับ
ตัวไปสองรอบนะครับ
ก็นี่ครับเดี๋ยวพี่เจ๋งตกอยู่ครับกำลังเจ๋งได้มา2 ตัวแล้วครับ เดี๋ยวรอเล่นปลาใหญ่ครับ นี่ครับได้ครับโอ้โห
หลอกโอ้โหพี่หลอกแยะ
คุณหลอกดาวครับถามครับ
หน่อยว่าปลาแดง เอ้ยมันปลาทูแล้ว ปลาแดงครับ
นี่ได้แล้วโอ้โหนี่ โอ้โหแดงไซส์ใหญ่อยู่ครับนี่
เดี๋ยวหาปลาทูอ่ะ หาปลาทูไม่ได้
แล้วพี่เจ๋งโชว์เลยครับผม นี่ ปลาแดงครับโอเค
หลุดแล้วเนี่ย
แล้ว
หลุดแล้วครับ ไม่สั่นแล้วอ่ะ
นี่ครับพี่เจ๋งกำลังได้ปลาครับผม
โมงนะครับ
ปลาแล้วแต่ครับ
ปลาทูโม่งครับเนี่ยเนื้ออร่อยที่สุดเลย
โอ้ ตัวใหญ่
นี่ครับ
ครับ
ด้วย
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่อยู่ครับ
ครับ
นี่เรากำลังล่าตัวนี้กันอยู่ครับ นี่ครับปลาทูหรือเปล่าครับจะลุ้นครับ ลุ้นกันนะครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ปลาแดงครับผมโอ้โหใหญ่อยู่ครับตัวนี้ไซส์กำลังดีเลยครับ
ทูครับปลาสองตัวไงฮะ
นี่ครับพอเราเปลี่ยน โลมานิดนึงครับผมได้เลย นี่ครับปลา นี่คือปลาแดงครับผม
แล้ว ทูม่วงทูม่วง ขึ้นมาเป็นปลาแดงนี่แม่งหน้าไหลเลย กล้องถ่ายไว้แล้วขึ้นมาเป็นปลาแดงนะหน้าแตกเลยแต่ทูม่วงแน่นอนฮะ
ผมหาเลยครับผมนี่ โมงแน่นอนครับผม
ครับ1,000,000%ด้วยโอ้ย
นี่
ใช้คำว่า1,000,000%จะงานเข้า
ครับ ติดต่อไปต่อได้ครับผม
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ครับว้าวปลาทูลังฮะ
นี่ครับโห กำลัง
ปลาทูลัง ปลากินแล้วครับดูคันเนี่ยนั่นแหละคันอ่ะ
นี่ครับ
ร้อน
โอ้ได้ถ่ายไปโชว์ปลากินเลยครับ โอ้โหลูกพี่หนึ่งเยอะเลย หลุดไปเด้นอยู่เด้นอยู่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้แดงจำมาเลยครับ
ว่าปลาแดงว่ะ
โอ้นี่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่
มา
นี่ครับ
เอาเข้ามาดิลองดูดู
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้แดงใหญ่เว้ย
แดงใหญ่ครับ น้องลีโอครับผม
เนี่ยประตูชัวร์
ปลาทูชัวร์ครับปลาทูชัวร์ครับ
มาแล้ว
นี่
เก่งเราขึ้นไม่ได้เดี๋ยวก็หลุดอีกตาม ปลาแดง
คะแนนครับ
ปลาแดง
โมถู
ดูยังไงปลาทู
มันกระตุกแรงมากอะไหน
เดา
คิดไปเองครับผมปลาทูโอ้โหแดงกำเลยครับผมนี่ครับโอ้โหสายใหญ่ครับ
ใหญ่เว้ย
นี่ใหญ่อยู่ถือโชว์ดิถือโชว์ดิ เอาเป็นหน้าปกไป
ปอดทะลุมาเลยอะ ตกใจนะ
นี่ครับพี่หนึ่งได้ปลาโอ้โห
โอ้ยไงครับ
ทีเดียว3ตัวครับ
3 ตัวครับผม
ให้คนเมาแซงได้ด้วย
เลยว่า
นะ
คนบอกแสบ
คนเมาเรือนอนอยู่เฉยปลากินครับ
เสียบไว้ด้วยเสียบไว้ด้วย
นี่ปลาเยอะมากครับผม
เขาเรียกว่ามาทีหลังดังกว่าไง
ได้ครับ คนเมาตกปลายังได้ครับนอนอยู่เฉยเลยครับ
โอ้นอนเฉยๆดูดิ
ครับ
ติดต่อไต๋เต่าได้นะครับผม
เดี๋ยวครับ โปรโมทลำนี้แต่ให้สายลำนู้น
เพื่อพวกกัน ไต๋เต่านี่ครับผมติดต่อได้เลยครับ
ครับ
พามาตกแบบ ที่ดีๆนะครับปลาเยอะ
พี่หนึ่ง
เดี๋ยวผมพาไปดูปลาเก๋า
ต่อยตีอีกแล้ว พี่ดำปล่อยแต่ย่าปล่อยตีแล้ว
นี่ครับหลังจากได้ปลามาเขาก็ให้อาหารปลาต่อครับเพื่อเป็นการล่อเหยื่อครับผม
อันนี้เป็นเทคนิคของ
นี่ครับหลังจากได้ปลามาเขาก็ให้อาหารปลาต่อครับเพื่อเป็นการล่อเหยื่อ
โย่
ตอนนี้จะออกทะเลนะครับเพื่อไปล่าปลาใหญ่กันนะวันนี้เราจะได้หรือไม่ก็ตามไปดูเลยครับผม
โยกก่อนโยกก่อน
เอาแล้วครับ
เป็นเทคนิคเขา
ที่ได้ปลาสามตัว
ได้ปลาสามตัวคือล่อ
อาหารปลา
ย้ายเลย
ย้ายที่ครับ เพราะเมื่อกี้ปลาน่าจะหมดแล้วเราจะไปที่ใหม่ครับผม
ครับ รอ
หมายนี้เป็นยังไงครับแต่
ต้องดูกันครับ
ตอนนี้เป็นหมายมาที่3ที่2มาครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่ น่าจะเบาน่าจะ
เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ เราต้องหามันกว่านี้
มันกว่านี้นะครับผม
ใช่
นี่ครับไตของเรามาแล้วครับผม
ปลาทูโม่งครับ
กินพร้อมกัน2คันเลยครับ
สายบอกปลาทูโม่งแน่นอน
นี่
สามรอบ เอาพันกันครับ ปลาทูโม่ง
โอ้โห
นี่
นี่ปลาทูโม่งลงมาแล้วครับขึ้นมากับปลาแดงครับ
แล้วก็พันกันด้วยครับ
พันกันด้วย
แล้วปลาแดงเหรอ
โยนไปท้ายเรือ ไม่ครับมันถ่ายบ่อยอะเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกด้วยนะ
ไม่จะมีอีก2เครื่องพี่
อ๋อ เดี๋ยวก็ไปถ่ายข้างนอกด้วย
หลุดไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปคัดเอาช็อตที่สวยๆโอ้โหปลาแดงอีกแล้ว
ติดได้แล้ว
ได้ปลาแดงแล้วครับผม ยัง
โอ้ยนี่ของ
นี่ครับปลาทูครับ
หนักเลยเนี่ย
ปลาทูแน่ๆครับผม
อยู่ว่า
อยู่ไหน
แดงกำเลยโอ้โหขึ้นทีเดียวขึ้นมา4ตัวครับ
โอ้ย
นี่ครับ
หน้าปลาอะไรวะนกแก้วอ่ะไม่ใช่
เยอะจริงครับปลาครับผม
เป็นไงล่ะ
ไต๋เต่าครับผมพามาสุดยอดครับผม รายละเอียดติดต่อด้านล่างเลยครับผมจองคิว
สายต่อสายเต้า
นี่ครับไต๋เต่าเราพามาวันนี้ครับผม นี่เดี๋ยวขึ้นมาทีเดียว4ตัวเลยครับ เดี๋ยวไต่จะบอกจะพาไป ล่าปลาเก๋าต่อ
เรื่องผมก็อยากไปแต่จะไป
โหครับลงไปปุ๊บกินเลยครับตอนนี้
โอ้โหนี่เราฝีมือครับผมตกปลามา10 กว่าปีครับผม
โอ้โหเป็นไงครับไม่ธรรมดาครับ
ธรรมดาครับผม
ขอให้เป็นปลาทูนะครับปลาทู
มามั่วเลย
พี่โม้มาเลย
ไหนอ่ะ เอาโทไอเราก็นึกว่าปลาทู
โอ้ เจอไอ้แดง นี่ครับ นี่เรือที่อยู่ข้างเราครับผม
ตอนนี้เราถึงสันฉลาม
สันฉลามเนี่ยมาหาดูปลาก่อนว่ามันมีไหม
หรือเปล่าว่าไง
ปลาไต่เขาพามาครับเป็นหมายหมายที่สันฉลาม แล้วมีเรือใหญ่อยู่ตรงนี้เรือที่เขามาตกกันนะครับ
คู่นะ ฉลามครับเกาะสันฉลามก็ เอามาตกปลากันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีปลาอะไรเอ่ย
นี่ ครับนี่ครับสันฉลามนี่เป็นเกาะเล็กๆนี่
ในจังหวัด
ไม่รู้เลย
นะ
กินแล้วครับกินแล้วครับ
เฮ้ย
โหใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
เอากินแล้ว มั่วเลยเอา
ตัวใหญ่ครับอันนี้ตัวใหญ่ครับ
นี่ครับโอ้โห3 คัน 4 คันกินพร้อมกันเลยครับ
เนี่ยพันนิดหน่อย
เจ๋งตัวใหญ่ว่ะใช่เหรอเล็กเลยอ่ะ
ไหนไม่
ใหญ่หลายตัว
ใช่เปล่าโหพี่ ตัวเล็กเล็กเลยนะหางเหลือง
ไหนเลยครับ
เฮ้ยใหญ่จริง
โอ้ยตัว
เฮ้ยใจเย็นไว้
เมาเรือหรือเปล่า
เมาด้วย
ไอ้ที่ว่าใหญ่โอ้โหปลา
โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรมาอะไรเนี่ย
หอยเจ๋ง
พันผมเลยไม่เดิน
โอ้3 ตัว
นี่ได้สามตัวนี่
ดึง
เหลืองๆอ่ะ
พันผมเนี่ย
ไอ้นี่อร่อยที่สุดแล้ว เขาเรียกว่า
แน่ครับ ปลาเหลืองญี่ปุ่น
เอาแล้วลงมากินเลยวันนี้ไป
ไต่ได้ครับผม ติดทุกดอกครับผม โอ้โหมาเป็นพวงครับนี่ของจริงครับ
เยอะมาก
พวง มันเยอะจัด
พันเยอะเลย
โอ้โหครับนี่ครับขึ้นมาเป็นพวงเลยครับ
ตัวเลย ขี้เกียจปลดอะ
ปลดกันมันนะครับทีนี้
เยอะเลย อันเลยตาย
นี่ครับ โอ้โหนี่ขึ้นมาเป็นพวงเลยครับ นี่ 4 ตัว 5 ตัวครับผม
มาแล้วครับ
นี่ครับปลาอะไรครับไต่
โศกปลาทูลังนะฮะตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
โอ้ปลาทุลังตัวใหญ่นี่ครับ
ไซส์สวยเลย
ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้
อันเดียวกันใช่ไหมครับเนี่ย
ไซส์ดีเลย กำลังอัดอยู่นะ
นี่ครับโอ้โหใหญ่อยู่เยอะ
ปลาทู ใส่น่ากินเลย
นี่ครับโอ้โหใส่นี่เลย
ไฟกำลังเลยอ่ะ ด้วย
นี่ครับโอ้โหได้
เอาแล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่5นะฮะ
มาแล้วครับ 5 ตัวนี้ครับ
นี่ครับผม
นี่ดูไตเราครับโอ้โหเป็นพวงชุดใหญ่ๆนั้นเลย
โอเคครับเนี่ยเขาเรียกปลาพวงครับ
ปลาพวงครับผมปลดกันมันเลยครับผม
หมดกันจนมือหงิก
นี่ข้างหลังปลดกันเสียงดังมากเลยครับผม คักคักคัก นี่ครับพี่หนึ่งได้ครับมาแล้วครับพี่
โอ้มันกัด
โอ้นี่ครับไอ้สากใหญ่นะครับไม่หลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้วมันขาดไง
โอ้นี่เป็นการนี่
ฟันคมชิบหายเลย
นี่ครับฟันคมครับ
อย่ายกก่อนยกก่อนให้ยกให้ดู
อ๋อเนี่ยแกมนี่
ปลาที่เราต้องการด้วย
โอ้ยประสาทมา
ยาวบอกเลยว่าร้อยเลยผม
นี่ครับขอพามาดูครับไต่ได้ขึ้นมา
เยอะมากเป็นร้อยเลยฮะ
นี่ครับ ปลาสากครับว้าว
ตีแคสต้องปล่อยให้ถึงดิน
นี่ปลาสากไซส์ใหญ่ครับผม ไตเต่าครับผม
ครับ
ครับตอนนี้ไต่เราพามาที่จุดปลาสากกันเยอะครับนี่เราจะใส่แปลหมึกเป็นตัวเลยครับผม แล้วก็ใส่ทุ่นไปครับเราก็เดี๋ยวเหวี่ยงลงข้างล่างครับผม นี่ครับโอ้ย มาแล้วแต่ครับ
ปลาสีขน ตีกินเลยทุกไม้ มาดูเลย ดูนะ ดูนะ
นนท์จะแพ้ไหมอ่ะ จะแพ้ไหมอ่ะ
ก้นทะเลแล้วไอ้สัส
โอ้โหอ่อนเลย
โดน
โอ้โห ไต่เขารู้ได้ไงว่าจะกินทุกไม้เลย ผมมันฝูงเข้ามาใช่ไหม
ถ้ามองเห็น
อ๋อ
ตีมาหามันเลย
นี่ครับ เป็นเทคนิคส่วนตัวครับผม ไต่เต่าได้แน่นอนครับผมทุกช็อตครับผม
สีขน
สีขนครับ
Okay.
โอ้ยครับ แม่ครับมาอีกแล้วครับ ได้แล้วครับโอ้โหปลาสากครับผมสายกลาง
แล้วมันอยู่ที่คน
ฟันโคตรคม
จะรีบขนาดนั้นเลยอะ
โอ้โหนี่ครับขึ้นดึงอย่างสนหนักครับหนักอยู่ นี่
หนักแน่หนักแน่ ฮะ สู้ไหม
สู้ด้วย
โอ้ยนี่ครับ
สู้ด้วย
โอ้ยใหญ่อยู่ครับนี่
ใหญ่กว่าไหนอีก
ยกขึ้นก่อน
ขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ครับ
ปล่อยไปแล้ว
ไอ้นี้แหละที่ต้องการ
นี่ครับต้องการครับ นี่ครับ
ยังไงล่ะมาจนได้
นี่ครับใหญ่กว่าหำพี่หนึ่งอยู่ครับ
โอ้โหมันต้องใหญ่กว่านั้นละ
ได้ครับตอนนี้ครับโอ้โห ปลาครับตอนนี้กำลังชุมเลยครับ
เบาวะ
โอ้ย นี่ครับมาครับ
อ้าวสีขน
เอ้าโถแล้วบอกประสาทคุณหลอกดาวโอ้
แม่งดึงซะแล้ว
ดึงเข้าประสาท
เออ หายเร็วแล้ว โอ้นี่ครับ ปลาอะไรครับไต่
ปลาสากครับ
ปลาสาก
แล้ว คันใสนี่มันอ่อนดีด้วย ดูโอ้โหมันฮะ
โอ้ย นี่ครับอยู่กับไตเต่าครับผม
ใหญ่ครับ
พามา หมายที่ปลาเยอะมากครับ มีทุกปลาเลยครับ โอ้ยวิ่งสู้วิ่งสู้โอ้ย
ของขึ้นเลย
โอ้ยครับว้าว แน่ครับโอ้โห
ยกโลครับ
ยกโลครับผม
โอ้
โอ้นี่
มัน
ให้โดนแล้ว
นี่ครับไปเบิ้ลเลยครับผมลงปุ๊บกินปั๊บครับ
ดุดันเลยฮะ
โอ้ยฝั่งนั้นก็โดนครับผม
โอ้รอบลำครับ รอบลำครับ
สายใหญ่ด้วยดิ
โอ้ยสายใหญ่
สายใหญ่ด้วยดิ
โอ้ย โอ้ยสายใหญ่ครับ นี่ฝั่งนี้ก็ใหญ่ครับ
ใหญ่จริง นะใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วโอ้โห
นี่ฝั่งนี้ก็ใหญ่ครับ กินครับฝั่งนี้เอา
เลย
สองครั้งครับ โอ้โยกกันมันครับผม
มาด้วยกันปะวะเนี่ยตีเองปะวะเนี่ย
เกี่ยวกันปะเนี่ย โอ้ยคนละตัวโอ้ยคนละตัวครับ
ยกปลาขึ้นมาดิปลา
อ้าวขาดเลยโดนฟัน
โดนฟัน
เอาปลาเข้าในเรือก่อนสิ
โอ้โดนฟันโดนฟันของเจ๋งอ่ะ
โดนฟัน
เหรอขาดเลยไปแล้ว
ใช่เหรอ
นี่ไงไปแล้วเนี่ย
โอ้โหฟันหลุดเลยครับ
ไหลเอ็นขาด
นี่ทีขาดเลย
ขาด
ไม่งั้นได้สองตัวคู่แล้ว
งั้นได้สองตัว
เฮ้ยโดนกัดนะ
นี่ใหญ่อยู่ครับ
ตรงนี้
มัดใหม่แล้วเนี่ย
ของจริงว่ะ
นี่เหรอ เอาคันในหัวว่าขอได้พี่
โอ้ยนี่ครับ ตกกันมันเลยครับผม
แน่นอนว่ะ
โอ้ย โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
โอ้ย
โอ้ย ว้าวเรียบร้อยครับโอ้โห
วานเอาเป็นคันนี้เสียบนี่หน่อยเดี๋ยวโอ้ เสียบมันนู้นก็ตัวใหญ่แล้วน่ะข้างหน้า
เฮ้ยอยู่ข้างหลังก็ไอ้สาก
พี่ระวังนะ
ระวัง
โอ้โหนี่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ
ได้อยู่
นี่ครับ
เป็น20 ปอนด์เหรอ
นี่โอ้โห สากเต็มเลยครับเก็บกันไม่ทันครับอยู่บนพื้นนี่ครับ ยังรอกัดขา นี่ครับของจริงอยู่นี่ครับผม
ก็สากแล้ว เดิม
โอ้ยไซส์เล็ก
ได้อยู่
นี่ครับตัวนี้หนักครับใหญ่อยู่
เดี๋ยวพันกันด้วย ลูกปลาลูกปลาครับ
นี่พาปลามาตามลูกครับผม ไปสวยครับ นี่ครับเป็นปลาขึ้นมาอีกแล้ว
อาชีพไหมเหรอ
ก็ประมาณบ่าย 3นะครับ ก็โหปลาสากเต็มตะกร้าเลยนะครับ
ได้ไปเยอะเลยนะ
ครับผมก็เดี๋ยวจบจากตรงนี้ไต่จะพาไปที่ หมายปลาช่อนนะครับ ก็จะไปลองดูว่าจะได้ปลาช่อนกันหรือเปล่าครับ
ได้เราดูตรงนู้นก่อน
ก็ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศครับ ก็ลมไม่ค่อยแรงนะครับตอนนี้
ลมพัดแล้ว
เฮ้ยปลาเล็กก็ไม่กินแล้วเนี่ย
นะครับ
ไอ้ถ้าไม่กี่ไม่กินแล้วเนี่ย
ตอนนี้ปลานิ่งแล้วครับปลาสากอาจจะปลาหายหมดแล้วครับผมเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหมายกันแล้วครับ นี่ครับ นี่ไต่เรามาจุดหมายสุดท้ายครับที่เป็นปลาช่อนทะเล
ขอตะกั่วนั่นน่ะ มันต้องใช้ตะกั่ว
นี่เราจะมาดูกันครับว่าจะได้
เดี๋ยวรอให้สายใหญ่ลงก่อน
ปลาช่อนไหมครับผม อะไรครับไต่
ปลาแดงครับ
นี่ปลาแดง
ปลาแดงเต็ง
ไปแล้วครับ อะไรครับ
หลังจากนี้คือการรอครับ รอน้องช่อนเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาแล้วเอาช่อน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 
เอาเฮ้ยเอาโอ้ได้เว้ย
ได้โอ้โห
โอ้ยนี่
มันมาช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยไหน
ถือ ไปหัวเลยค่อยๆค่อยๆ เฮ้ย
แล้ว
โอ้ย
โอ้
บอกค่อย
ลองระเบิดแต่คันมันไหวเพราะคัน ซื้อมามันรองรับสูงสุด100 โล
อ๋อดีไหมอ๋อดี
ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ ก็นี่ครับไต่พามาส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูปลาแล้วก็เมื่อกี้เกือบได้ช่อนทะเลนะครับ
ช่อนทะเลเกือบได้นะ
ซึ่งคือแบบว่าติดแล้วแต่ว่ามันขาดนะครับถูกกับหินก็รอบหน้าเราค่อยมาล่ากันใหม่นะครับปลาช่อนทะเลรอบนี้เราก็จะมาเน้นที่ปลาสากกันแล้วกันครับปลาสากเยอะมากครับ
ได้ ผักเยอะเดี๋ยวไปดูหน่อยไปดูปลากันเดี๋ยว
เดี๋ยวดูในรูปลาได้เลยครับผม
ปลาเอาปลาขึ้นมาเดี๋ยวดูกันนะครับ
เห็นว่า ธรรมดาเนี่ย
นี่ครับปลาที่เราได้มาวันนี้นี่กำลังจัดให้ไต่จัดถ่ายรูปอยู่ครับนี่ไปค้นดูเลยนะครับผม รับรองได้ปลาแน่นอนครับ นี่ครับพี่หนึ่งกำลัง จัดปลาอยู่ครับที่เดี๋ยวนี่ปลาเยอะนี่เดี๋ยวยังไม่เทออกมานะครับ นี่อยู่ในถังอีกตะกร้าอีกนี่ครับ นี่ครับ
ครับผมนี่คือผลประกอบการที่เราได้มาวันนี้นะครับผมก็9 ชั่วโมงนะครับเกาะ8 โมงกลับมา5 โมงเย็นนะครับผมก็นี่ครับตามนี้เลยครับ ครับผม
นี่เป็นปลาสาก
ไปกับไต๋เต่านะครับ ครับผมรอบหน้าเราจะมาแก้มือ
นี่
ปลาช่อนกันอีกทีนะครับผมตอนนี้ก็เน้นที่ปลาสากแล้วกันครับผมครับผม
ปลาช่อนวันนี้ ครับ
ตอนนี้ครับได้เป็น100 ตัวนะครับ หนุกมากครับวันนี้ นี่ครับผมมาครั้งแรกเหมือนกันครับ ผม
ติดต่อได้ที่หน้าเฟซได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้กับเบอร์โทรได้ครับผมเราคุยเองเลยอยากไปติดต่ออะไรวันไหนเขาได้ครับก็
ได้ครับผม ก็รอบหน้าแล้วกันครับว่าจะได้ปลาช่อนไหมครับ
ได้แน่ๆนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วก็อยากให้เราไปทำที่ไหนบอกเราได้นะครับเราจะตามไปทำให้แล้วก็ ไปสืบราคาแล้วก็ดู location ต่างๆที่เพื่อนๆจะได้ไปลุยในราคาที่ประหยัดขึ้นครับ
Okay.